ทีมใดเดินทางมาถึงแล้วก็ มารายงานตัวด้วยนะครับที่กองอำนวยการ
สวัสดีค่ะอยู่กับสมรชาแนลอันนี้เราก็มีขนมจีนนะคะ
ครับสำหรับนักกีฬาท่านใด ยังไม่กินข้าวนะครับก็วันนี้ก็มี ทางก๋วยเตี๋ยวนะครับแล้วก็ทาง ขนมจีนนะครับ ให้บริการตำมะละกอด้วยนะครับขอบคุณ ทีมงานนะครับ ทางฝ่ายจัดนะครับ ขอบคุณทางลุงพลป้าแตนนะครับที่โอให้บริการสุดยอดมากนะครับประทับใจตั้งแต่ยังไม่แข่งเลยนะครับ
เดี๋ยวเฮ็ดคลิปกัน
สวัสดีครับพี่ นะครับ
ยัง กำลังดีบ่ ไปเอาน้ำบ่ กำลังนี่บ่ เอาน้ำใส่เลยบ่ ได้ทิมบ่
วันนี้แข่งกีฬา แข่งกีฬาทุ่งนาลุงพล
กินไอติมก่อนเด้อลูกเด้อ
ทานได้เลยครับผมก๋วยเตี๋ยวกับมี่ครับผม ก๋วยเตี๋ยวกับมี่ครับทั้งบุญครับก๋วยเตี๋ยว
สระอูใส่
เอาไปไม่ใช่เนี่ยพ่อจะกินน้ำจีนนะ
นะครับวันนี้ก็ นักกีฬาเริ่มเดินทางมา โอ้ถึงหลายทีมแล้วนะครับ ยินดีต้อนรับนะครับยินดีต้อนรับนะครับทุก ทีมนะครับทุก
เดี๋ยวรอเอางานไหนน้องหลิวเนี่ย
ท่านนะครับ
โอ้สระอูอยู่ใส่
ฝั่งนู้นนะครับ คุณนนท์มายังคุณนนท์
สระอูอยู่หมอง
คุณนนท์นอนตื่นหรือยังเนาะ
ใช่
นะครับ
นั่นเดี๋ยวเอาบัวบวงตักว่ากันเลย
ทีมงานจากสว่างแดนดินก็เดินทางมาถึงแล้วนะครับจาก สกลทวาปีนะครับวันนี้เราจะได้เห็นเด็กป.6 นะครับสู้กับ เยาวชนนะครับ นะครับ
เอามีแต่ของฟรีดีอยู่เท่านี้
ถ้าถูกไม่เคยมีใครเข้าเลย
ตะกร้อคู่แรกนะครับตะกร้อคู่แรกนะครับ เอาคุณนนท์มาถึงแล้วนะครับนี่เป็น อีกหนึ่ง บุคคลนะครับที่มีใจรักในกีฬาตะกร้อนะครับทำสนามเองที่บ้านเลยนะครับคุณนนท์ นะครับ สำหรับท่านใดเดินทางมาถึงแล้วนะครับมีก๋วยเตี๋ยวนะครับขนมจีนน้ำยานะครับส้มตำนะครับบริการฟรีนะครับ มาที่นา ลุงพลป้าแตนนะครับ อิ่มน้ำนะครับการเรียนเชิญได้นะครับน้ำดื่มก็มีนะครับหลังกองบริการนะครับก็ ขอกราบขอบพระคุณทาง ฝ่ายจัดด้วยนะครับทาง ผู้สนับสนุนทาง ลุงพลป้าแตนนะครับที่ดูแลความสะดวกให้กับนักกีฬาที่เข้าร่วมการแข่งขันในวันนี้นะครับวันนี้เราจะได้ดูนักกีฬาฝีเท้าระดับจังหวัดนะครับแนวหน้าของจังหวัดสกลนครเรา นะครับ ทั้ง ที่ ไป ตั้งชื่อเสียงนะครับทั้งอยู่แถวขอนแก่นนะครับก็กลับมาเล่นให้น้องๆดูวันนี้นะครับหลายทีม นะครับ
แซลมอน เราจะตามถึงกี่โมงครับผม
เรียนเชิญเลยนะครับน้องๆหนูๆนะครับ
จนกว่าจะหมดแรง ไม่ใช่ของหมดนะ
จาก หลายทีมนะครับได้ยินข่าวว่าจำปาดงก็ส่งห้วยน้ำเที่ยงก็ส่งนะครับก็
จนกว่าแม่ค้าจะหมดแรงว่าอย่างนั้นนะฮะ
แม่นกมีน้ำส้ม
เป็นทีมในเขต
เกล็ดหิมะ
ตำบล
150 แก้วกำลังเดินทางมานะคะตอนนี้นะคะ
กุลคำ นะครับ วันนี้ก็
น้ำส้มเกล็ดหิมะ150 แก้ว
อำนวย การแข่งขันโดยทางชมรมตะกร้อ
เอาปูปลาร้าไม่เปรี้ยวนะพี่หนูนะ
วานรนิวาส นะครับ ซึ่งนำทีมโดย
จะกินยา
ทางท่านอาจารย์แสงจันทร์
ถ้ากินเปรี้ยวเดี๋ยวมันจะไปล้างยา
นะครับ นำทีมมาเป็นฝ่ายจัดการแข่งขันในวันนี้
นู่นไงทีมเสือมาแล้วนั่น เสือให้แล้วบอก
นะครับหลุด
ยัง
สองครับ
นี่ไง ทีมพี่เสือได้ข่าวว่าน้องไปปลูกมันอยู่ครับผม
<laughs> ไปปลูกมันอยู่
ทีมพี่เสือน้องอาจจะยังไม่เดินทางไม่มาถึงไปปลูกมัน
มันได้จักคลิป มันเจ้าจักคลิปกันแล้วเนี่ยเศร้าเนี่ย
บ้านแต่พวกคลิปแต่คลิปเดียวตั้งแต่ลูกนกตัว
พูน คอยเราเหตุงานตุ่มๆเจ้าคลิปเรา
ได้หนึ่งคลิปคนวังจากคนเจ้าก็มาถาม
เดี๋ยวพี่เสือตั้งกล้องไว้นี่แป๊บหนึ่งนะฮะไปตามหาทีมน้องระดา
น่ะมันเกินหนึ่งคนมาละ
คนไหลสี่คน
ยาเด้อคอยบอกพี่เสือเอาไปขังในเจ้ายาเด้ยาเด้
เดี๋ยวไปตามหาทีมน้องระดาก่อนเข้ามาหรือยัง
ดีนะได้แต่คลิปหนึ่งอ่ะ
เอาวันมาบ่
ยังบอกว่าไปปลูกมันอยู่
ไปปลูกมันอยู่
ปานพญายสิทธิ์ไปใส่ปุ๋ยมันโอ้ผู้หนึ่งปลูกผู้หนึ่งใส่ปุ๋ยพอดี ลงโตพอดี
เตะกับใครนะ
เด็กหน่อยมาถามเตกับลุงพล
นักกีฬาก็มาถึงแล้วนะคะนี่ก็มากินรองท้องก่อนเหลืออีกคันหนึ่งยังไม่มีใครเหมานะไอศครีม
ครบหมดแล้วนะครบหมดยัง
ตนออกขอยไปใส่มากินไอติม
ไอ้ทีมก่อนเหรอบ้านไอ้ทีม
นี่นะคะมาถึงแล้วนะคะ เด็กๆก็มารับไอศครีมนะรับน้ำนะคะนี่ ใครจะซื้อหมวกก็ซื้อเด้อใบละ100 บาท
ใส่
นี่
โอ้ย
ของแม่นก
บอของข่อยผู้ชาย
ผู้หญิงผู้ชายใส่ได้หมดกันแดดได้
ว้ายข่อยเป็นกระเทย จะว่าขายผู้หญิงกับผู้ชายข่อยเป็นกระเทยก็ซื้อมาได้
อ๋อเหรอ กระเทยก็ซื้อได้ถ้ามีเงิน
เอาจะว่าเป็นผู้หญิงกับผู้ชายจะว่าได้ว่ากระเทยก็ใส่ได้
ขายได้หมดเลย อันนี้สินค้าแม่นกใบละ100 บาท
ใบละ100 บาท
ใช่ค่ะ
ปกติมันต้องใบเท่านี้นะ
<laughs>
เนาะเพราะว่าเขาไม่ได้เขียนไว้เลยเขาบอกว่าใบเท่านี้
เจ๊ถ่าก่อนเด้อเจ๊
ใบเท่านี้เหรอโอเคโอเค
ถ่าก่อนเด้อ
สำหรับ
สิบอกไม่นกให้ไม่สมอนอยู่
ตะกร้อ